สวัสดีครับ ผมนายวันลบพงษ์สวัสดิ์นะครับ หรือช่างแม็กนะครับวันนี้ผมประจำอยู่ที่บริษัทโล้วเฮงหมงมอเตอร์นะครับ สาขาท่าม่วง วันนี้ผมจะมาแนะนำการดูแลรักษารถนะครับ อันดับแรกเลยก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องระยะแรกที่ หนึ่งพัน กิโลเราต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ระยะต่อไปเราต้องเปลี่ยนถ่ายทุก สี่พัน กิโลนะครับ น้ำมันเครื่องเราควรวัดนะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็น้ำมันเครื่องควรอยู่ที่ขีดต่ำสุดหรือสูงสุดนะครับ ของน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีพวกไส้กรอง ไส้กรองนะครับ เราควรเปลี่ยนนะครับ ทุก หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับ แล้วก็มีหัวเทียน หัวเทียนนะครับ เราควรเปลี่ยนทุก แปดพัน กิโลนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ สำหรับรถออโตเมติกนะครับ อ่า อย่างที่รถ เราก็ต้องมาดูยางนะครับ ยางถ้ายางไม่ดี เราก็ควรเปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะครับ ดูดอกดูยางมีการแตกไหมนะครับ สำหรับรถนะครับ แล้วเราก็ต้องมาตรวจดูเช็คระบบนะครับ พวกไฟเลี้ยวแต่อะไรพวกนี้นะครับ ว่ายังติดปกติอยู่ไหม มีต้องมันตรวจเช็คระบบแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ถ้าถ้าไฟต่ำเกินนะครับ แนะนำให้นำออกมาชาร์จก่อนนะครับ ถ้าชาร์จไม่เข้าแล้วเราก็ต้องนำ มาเปลี่ยนใหม่นำรถมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนระบบยางยางเราควรเติมลมยางให้พอเหมาะนะครับ อ่าล้อหน้านะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ล้อหลังอยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับรถออโตเมติกนะครับ ระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานสายพานเราต้องมาตรวจเช็คนะครับ อ่ายางสายพานนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ แล้วก็มีผ้าเบรกด้วยนะครับ เราก็ต้องดูผ้าเบรกเราหมดยังนะครับ ก็จะดูระยะการห่างของการตั้งนะครับ ถ้าลึกไปแล้วนะครับ มันจะทำให้เบรกเราเบรกไม่อยู่ลื่นไหลนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ครับ อันนี้ก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายตัวนี้นะครับ เราก็ควรเปลี่ยนทุกๆหนึ่งปีนะครับ ส่วนน้ำยาหม้อน้ำก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องดูแลรักษา อย่างน้อยเราก็ต้องเปลี่ยนทุกๆปีเหมือนกันนะครับ ส่วนน้ำมันเบรกนะครับ เราก็ต้องดูแลรักษาเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องควรเปลี่ยนนะครับ ทุกปีเหมือนกันนะครับ น้ำมันเบรกอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไฟเบรกก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ เราต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับ เวลาขี่รถในเวลากลางคืนนะครับ คันท้ายจะมองไม่เห็นเรานะครับ ว่าเรากำลังจะเบรกหรือไม่เบรกนะครับ เราต้องหมั่นตรวจเช็คด้วยนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟ นะครับ ถ้ามันเกิดขาดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนอะไหล่แท้แล้วมีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ เราก็มาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ได้มาตรฐานของ Honda นะครับ ได้รับการทดสอบนะครับ ผ่าน องค์กร มาตรฐานจักรยานยนต์นะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับ น้ำมันเครื่องที่ผ่านการใช้งานแล้วจะมีสีเข้ม เพราะน้ำมันเครื่องแท้จะมีคุณภาพ ในการทำความสะอาดของเขม่านะครับข้าวเขม่ายืดอายุการใช้งานของลูกสูบและแหวนได้นะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้ผ่านการทดสอบนะครับ จะมีสีอ่อนกว่านะครับ และ น้ำมันเครื่องที่มีสีอ่อนกว่า เพราะประสิทธิภาพในการทำความสะอาดด้อยกว่านะครับ ลูกสูบและแหวนจะมีอายุการใช้งานสั้นนะครับ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันนะครับของ Honda นะครับ อันนี้เราก็จะมาดูต่อนะครับ จะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับที่ได้มาตรฐานของ Honda นะครับ ก็จะมีแผ่นกั้นผลิตด้วยวัสดุฉนวนป้องกันแผ่นธาตุบวกและลบนะครับ แตกกันนะครับ ไม่ให้เกิดการลัดวงจร แผ่นธาตุบวกและลบทำจากตะกั่วที่มีรูพรุนมากนะครับ ในรูพรุนในตะกั่วนะครับ ยิ่งมีมากยิ่งทำให้เก็บประจุไฟได้ดีนะครับ ส่วน ของเทียมนะครับ แผ่นกั้นทำมาจากผ้าธรรมดานะครับ อาจก่อให้เกิดการลัดวงจรได้นะครับ แผ่นธาตุมีรูพรุนน้อยนะครับทำให้ตะกั่วที่ใช้ไปแล้วไม่ดีนะครับ อันต่อมานะครับจะเป็นยางนะครับ ยางของเรานะครับ ก็จะมีชั้นผ้าใบที่หนากว่านะครับ ช่วยไม่ให้ยาง เสียดสีกันนะครับ ดอกยางนะครับจะผ่านการวิจัยมานะครับ ได้ ดีแล้วใช้เหมาะกับถนนของประเทศไทยเรานะครับ การรีดน้ำการทรงตัวนี่จะดีนะครับ ส่วนธรรมดานะครับ ก็จะ ไม่ค่อยทนไม่ยึดเกาะถนนนะครับ มีชั้นผ้าใบที่น้อยกว่า ดอกยางไม่ผ่านการวิจัยมานะครับ ต่อมานะครับนี่เป็นไส้กรองนะครับ ไส้กรองธรรมดานะครับ ไส้กรองเทียมนะครับ ก็จะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเร็ว เนื่องจากมีสิ่งสกปรกเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ง่ายนะครับ เครื่องยนต์สั่นทำงานตกกำลังตกนะครับ เพราะเครื่องยนต์ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้เป็นไส้กรองแท้นะครับ ก็จะกรองฝุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลิตจากกระดาษอัปเกรดพรีเมียมพ่นน้ำมันเคลือบนะครับ อัตราเร่งดีเยี่ยม เพราะทนทานความร้อนได้สูง ไม่เป็นสนิมง่ายนะครับ ช่วยให้อากาศไหลผ่านได้ดี และไม่มีการจุดระเบิดย้อนกลับนะครับ เนื่องจากการออกแบบพิเศษช่วยกันประกายไฟนะครับ จากการจุดระเบิดที่ผิดพลาดนะครับ อันนี้มานะครับก็จะเป็นผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกนะครับของเทียมนะครับ ก็จะเสี่ยงต่อการเบรกแตกนะครับ เนื่องจากผ้าเบรกสึกหรอหมดเร็ว ประสิทธิภาพในการเบรกต่ำไม่ทนทาน เบรกลื่น เนื่องจากผ้าเบรกไม่จับกระจานเบรกนะครับ ก่อให้เกิดอัน อุบัติเหตุได้ง่าย ก่อให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจได้นะครับ โรคมะเร็งปอดนะครับ เพราะมีส่วนผสมของแร่ใยหินนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าเบรกแท้นะครับ ผ้าเบรกแท้ก็ เบรกได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะผลิตจากวัสดุคุณภาพทำให้จานเบรกสึกหรอเร็วนะครับ ไม่ก่อ สาเหตุของมะเร็งนะครับ เพราะผ้าเบรกไม่มีส่วนผสมของแร่ใยหินนะครับ อายุการใช้งานนะครับ ได้ยาวนานนะครับ เพราะมีความเสถียร ไม่ เปลี่ยนแปลงนะครับ ไปตามความเร็วหรือ อุณหภูมินะครับ อันนี้เป็นหัวเทียนนะครับ หัวเทียนนะครับ อของเทียม เครื่องยนต์เสียหายเนื่องจากเขี้ยวหัวหัวเทียนนะครับ ละลายง่าย สตาร์ทติดยากเพราะไม่ทนความร้อนนะครับ หัวเทียนบอดนะครับ เพราะแกนกลางของหัวเทียนนะครับทำมาจากเหล็กนะครับ ไม่ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ดีนะครับ แล้วไม่ระบายความร้อน อายุการใช้งานต่ำเนื่องจากผลิตจากวัสดุไม่มีคุณภาพ อัตราเร่งไม่ดี เครื่องยนต์สะดุดขณะขับขี่เพราะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ หัวเทียนแท้นะครับ ก็สตาร์ทติดได้ง่าย เพราะเขี้ยวหัวเทียนนำกระแสไฟฟ้าได้ดี กระแสไฟฟ้าวิ่งได้เสถียร และไม่ ส่งผลให้เผาไหม้ได้หมดจดนะครับ ไม่ทำให้เครื่องยนต์เสียหาย หมดปัญหาหัวเทียนบอดนะครับ เพราะแกนกลาง นำความร้อนได้ดี จึงทำให้ ปัญหาเรื่องหัวเทียนบอดไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซ่นะครับ โซ่ของแท้นะครับ ก็จะแข็งแรงทนทานนะครับ เพราะผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง จึงทนทานมากกว่าของเทียมนะครับ ประหยัดน้ำมันเพราะ ออกแบบให้ ล็อกลงกับโซ่ได้พอดีช่วยลดแรงเสียดทาน จึง ลดปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ของเทียมนะครับ ก็อันตรายจากโซ่ อาจจะเกิดการหลุดขณะขับขี่นะครับ เพราะผลิตจาก วัสดุไม่ได้คุณภาพ เกิดอาการสะดุดตลอดทางเพราะมีการยืดหยุ่นไม่สม่ำเสมอ และสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เนื่องจากออกแบบไม่ได้มาตรฐานนะครับ ครับก็ เป็นรายละเอียดของ ของเทียมกับของแท้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ระหว่างอะไรเทียมกับอะไรแท้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีหลักการขับขี่ปลอดภัยมาให้ทุกคนนะครับ ขี่รถใส่หมวกนะครับ คิดจะขี่ไม่ดื่มสุรานะครับ ไม่ขี่กระชั้นชิดคันหน้าจนเกินไปนะครับ ไม่ควรใช้ความเร็วเกิน แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เวลาจะเลี้ยวนะครับ ควรเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้านะครับ สาม อย่างน้อย สามสิบ เมตรนะครับ ประทับใจไปอีกนานใช้บริการโล้วเฮงหมงนะครับ วันนี้ผมก็ขออำลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ